สวัสดีครับ เค ที เค Supply นะครับ วันนี้มาดูตู้เย็นตู้แช่ขนาดความจุ แปดสิบ ลิตรนะครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้ แปดสิบ ลิตรเท่ากันนะครับ แต่ว่าคนละโมเดลคนละโรงงานกัน ก็จริงๆการใช้งานก็จะต่างกันนะครับ ข้อดีข้อเสียมันก็มีต่างกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ ไอตัวตู้สีเหลืองนะครับ ชื่อรุ่น BD ทับ BC แปดสิบ นะครับ ส่วน ตู้สแตนเลสสีเงินนี้คือชื่อรุ่น BCD แปดสิบ ความจุ แปดสิบ ลิตรเท่ากันนะครับผม เรามาดูตู้สีเหลืองก่อนนะครับ ตู้สีเหลืองเนี่ยจะ วัสดุ body ของเขาจะเป็นโลหะแบบเคลือบสีนะครับ ภายนอกก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ ดูชัดเจน จุดเด่นของตัวนี้นะฮะ คือวัสดุก็ไม่ได้ว่าสวยหรูอะไรนะครับ ฟังก์ชันไม่ได้มีอะไรเยอะเหมือนอย่างของพี่คูแต่ว่าจะเน้นเด่นเรื่องระบบทำความเย็นนะครับ คือเรื่องคอมเพรสเซอร์เรื่องการทำความเย็นเนี่ยจะค่อนข้างดีกว่านะครับ อย่าง ตัวนี้ทำอุณหภูมิต่ำสุดได้ถึงติดลบ ยี่สิบสี่ หรือติดลบ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ และทำความเย็นในการออกสตาร์ทเนี่ยค่อนข้างเร็ว เร็วพอสมควรนะครับ เร็วกว่าของอภิคูแบบว่าเห็นได้ชัดเจนนะครับผม กล้องอาจจะโฟกัสไม่ชัดนะครับ อ่า เหมาะกับท่านที่ พ่อค้าแม่ค้าที่ค้าขายอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ ขายไอศครีมนะครับ ที่จะต้องเปิดฝาให้ลูกค้าเลือกรสไอศครีม หรือเปิดตักไอศครีมบ่อยๆนะครับ อันนี้เขาก็จะมีกระจก มาให้อีกชั้นหนึ่งนะครับ เผื่อลูกค้าเปิดเลือกรสไอศครีม หรือตักไอศครีมอะไรพวกนี้ มันก็ยังไงก็ช่วยช่วยไม่ให้ความเสียสูญเสียความเย็นในการเปิดฝาเป็นเวลานานนะครับผม ก็พอเราเปิดฝาแล้วเนี่ย พออุณหภูมิสูญเสียไปเนี่ยเขาทำความเย็นตีกลับมาได้เร็วนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะไว้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เน้นเปิดฝาบ่อยเน้นแช่ฟรีซนะครับ ก็จะเหมาะกับตัวตู้สีเหลืองตัวนี้นะครับ ก็จะมีหลายขนาดนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่ลูกค้าสั่งจองมาผม test ให้เนี่ย ก็จะเป็น แปดสิบ ลิตรนะครับไอตัวนี้ก็ลูกค้าจองมาเหมือนกัน ส่วนตัว BCD แปดสิบ ของอภิคูนะครับ จุดเด่นคือวัสดุที่สวยหรูนะครับ มีฝา สอง ฝานะครับ ก็ไม่ได้ไม่ใช่รุ่นใหม่อะไร เป็นรุ่นที่มีมาอยู่แล้ว แต่ว่าล็อตนี้ที่สั่งผลิตมาเนี่ยจะพิเศษกว่ารุ่นเดิมนะครับ คือ มาดูข้อข้อพิเศษก่อน ไอตัวหน้าจอสีดำเนี่ย อันนี้เราทราบกันอยู่แล้ว เขาปรับมานานแล้ว คือเมื่อก่อนจะเป็นหน้าจอสีน้ำเงินนะครับ พอใช้ใน ที่แสงสว่างน้อยเนี่ยมันจะแสบตา ก็เลยปรับมาเป็นจอสีดำแบบนี้นะครับ ใช้ในที่มืดก็โอเคไม่แสบตาละ ทีนี้เรื่องซอฟต์แวร์ที่เขาปรับเปลี่ยนมานะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะทราบว่าตัวช่อง ช่องซ้ายนะครับ มันจะต้องตั้งให้เย็นกว่าหรือเท่ากับช่อง ขวาเสมอ หมายถึงว่า ช่องขวาเนี่ยจะตั้งให้มันเย็นกว่าช่องซ้ายไม่ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาปรับมาแล้วปลดล็อกแล้วให้ช่องไหนเย็นกว่าช่องไหนก็ได้นะครับ อย่างตอนนี้อ่าช่องขวาตั้งติดลบสิบแปดนะครับ ช่องซ้าย อ่านี่ตั้งติดลบยี่สิบได้ละติดลบสิบเก้าหรือถ้าช่องซ้ายตั้งติดลบสิบเจ็ดนะครับ ช่องขวาตั้งติดลบยี่สิบ สามารถทำได้แล้วนะครับ จะตั้งแบบอิสระเหมือนอย่างตัว ที ดับเบิลยู ดับเบิลยู เจ็ดสิบห้า สองฝาที่เป็น New Model ของเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตอนนี้ BCD แปดสิบ ทำได้เหมือนกันแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่สั่งผลิตล็อตนี้มาเนี่ย สิ่งที่ผมปรับมาคือคอมเพรสเซอร์จากเมื่อก่อนจะเป็นคอมเพรสเซอร์ของยี่ห้อ แอล จี นะครับ ตอนนี้ก็จะใช้คอมเพรสเซอร์ของ Apicool เองนะครับ แต่ว่าจะปรับขนาดคอมให้มีขนาดใหญ่ขึ้นมาหนึ่ง step นะครับผม เพื่อนะครับ คือที่ผ่านมาเวลาผม test และใช้งานจริงเนี่ย คอมของ แอล จี มันจะได้เรื่องการกินพลังงานที่น้อยนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยการทำความเย็นที่ช้า ซึ่งขนาด แปดสิบ ลิตรเนี่ยมันจะเป็นขนาดค่อนข้างใหญ่และมี สอง ฝา สอง ฝาคอมเพรสเซอร์ หนึ่ง ลูกเนี่ยมันจะใช้เวลานานนะครับ อย่างถ้าตั้งติดลบ ยี่สิบ องศาเซลเซียสทั้ง สอง ช่องเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานมาก และมันจะเป็นอะไรที่แบบเหมือนหืดจับเลยนะครับ คือต้องทำงานสลับ สอง ฝั่ง สอง ฝั่งเนี่ยมันก็จะเป็นภาระพอสมควรกับอากาศในเมืองไทยนะครับ พอตอนนี้ก็ปรับมาเป็นคอมเพรสเซอร์ของ Apicool ซึ่งประสิทธิภาพของเขามันก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าของ แอล จี สักเท่าไหร่ คือทำความเย็นเร็วขึ้น พอทำความเย็นเร็วขึ้นนะครับ มันก็ตัดการทำงานเร็วขึ้น มาบวกกับตัว body ของตัว แปดสิบ ลิตรตัวนี้มันค่อนข้างฉนวนค่อนข้างหนา เก็บความเย็นได้นานอยู่แล้ว พอคอมเพรสเซอร์ทำงานตัดไว แล้วเก็บความเย็นได้นาน มันก็จะประหยัดพลังงานไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม นอกจากคอมเพรสเซอร์ที่ปรับมาแล้วนะครับ คือทำไมถึงปรับ เพราะว่าคอมเพรสเซอร์ แอล จี เนี่ย ถ้าลูกค้าหมดประกันหรือไม่มีประกันแล้วเนี่ย ถ้าต้องเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์เนี่ย ค่าใช้จ่ายจะค่อนข้างแพงนะครับ จะถ้าถ้าคิดง่ายๆก็คูณสองไปเลยจากคอมเพรสเซอร์ของ Apicool นะครับ อย่างเช่น ถ้าเปลี่ยนคอมของ Apicool เนี่ย ค่าคอมค่าแรงอยู่ สี่พัน กว่าบาทบวกลบนะครับ บวกลบ ถ้าเป็นของ แอล จี จะอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทบวกลบ ซึ่งราคาจะค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพที่มันสูงขึ้นนิดหน่อย ไม่คุ้มกับราคาที่เราต้องจ่ายไปหมายถึงค่าซ่อมนะครับ แต่ถ้าซื้อจากซื้อคอมเพรสเซอร์ติดเครื่องมาอาจจะไม่ได้แพงเท่าตอนซ่อมนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนที่ชอบใช้งานนะครับ แต่สำหรับผมก็คิดว่าคอมแบบนี้แล้วปรับใช้คอมแบบพิคูแต่ปรับขนาดขึ้นก็ค่อนข้างจะเหมาะสมนะครับผมก็มาดูประสิทธิภาพการทำความเย็นนะครับ ของทั้งสองรุ่นอ่ะผมลืมเปิดภายในให้ดูนะครับ คือของไอตัวสีเหลืองเนี่ยมันเป็นอลูมิเนียมที่นำความเย็นได้ไวอยู่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นฝ้าความเย็นนิดหน่อยนะครับ ส่วนของ BCD แปดสิบ ก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ ทั้งสองฝาเลย ฝาก็เปิดปิดอิสระนะครับ มีไฟส่องสว่างมาให้ด้วย แล้วตัว BCD เนี่ยมันจะดีตัวอย่างตรงที่ว่าเราจะเห็นจุดสองจุดตรงนี้ก็คือเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วก็ด้านล่างจะเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ ซึ่งจะมีไม่กี่รุ่นที่เขาฝังเซ็นเซอร์อยู่ในช่องแช่นะครับ ก็จะประมวลผลวัดอุณหภูมิได้ค่อนข้างแม่นยำวัดจากตัวช่องแช่เลย ซึ่งรุ่นทั่วไปเนี่ยจะไปฝังอยู่ในผนังนะครับ ก็ต้องใช้การชดเชยอุณหภูมิเอานะครับผม นี้มาดู ความเร็วในการทำความเย็นออกสตาร์ทเนี่ยคือเท่าที่ผมนั่งดูนะครับตอนตอน test เนี่ยคือ ผ่านไปประมาณ สิบ นาทีนิดๆเนี่ยตู้สีเหลืองเนี่ยทำความเย็นมาติดลบประมาณติดลบหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนตัวของ อภิคูเนี่ยความเย็นจะยังอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง องศา นะครับ ตอนนี้ เวลาผ่านไปเดี๋ยวผมให้ดูเวลาก่อนผมจับเวลาไว้ ตอนนี้เนี่ยเวลาผ่านไป อ่าเวลาผ่านไปประมาณ สามสิบเจ็ด นาทีนะครับ อาจจะไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะครับอ่าสามสิบเจ็ด นาที อุณหภูมิภายนอกอยู่ประมาณเกือบ สามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ ตู้สีเหลืองเนี่ยจะ ทำอุณหภูมิมาได้ติดลบ สิบแปด องศาเซลเซียสแล้วนะครับ ตู้ด้านหลังก็จะติดลบ สิบแปด เหมือนกันนะครับ ด้านหลังนู่นก็ สิบแปด เหมือนกันนะครับ ส่วนของอภิคูนะครับ ช่องซ้ายหรือช่องจอด้านบนนะครับ จะได้ติดลบ สิบ ด้านล่างจะ หนึ่ง องศานะครับ ก็จะเฉลี่ยอยู่ประมาณไอ้อย่างเครื่องหลังนะครับ ติดลบ สิบสอง กับ ห้า องศา ตู้นี้ติดลบ สิบเอ็ด ติดลบ สิบเอ็ด กับ สี่ องศานะครับ ก็ อย่างอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าตัวนี้มันทำงานช่องเดียวแล้วด้วยระบบกำลัง คอมเพรสเซอร์การทำความเย็นของเขามันมันดีกว่าอยู่แล้ว ความเย็นในการออกสตาร์ทเนี่ยค่อนข้างเร็วนะครับผม เร็วทันใจแน่นอน เหมาะกับแช่ไอศครีมและต้องเปิดฝาบ่อยๆ ส่วนตู้นี้เนี่ยก็เหมาะกับใช้งานใช้ถ้าค้าขายเนี่ยก็อาจจะใช้แช่เย็นทั่วไป หรือว่าเน้นแช่แบบต่างอุณหภูมิ แช่ freeze ตู้หนึ่งแช่เย็นตู้หนึ่งแต่ว่าไม่เน้นเปิดฝาบ่อยนะครับ อาจจะเป็นการขนส่งนะครับ หรือว่าใช้งาน ทั่วไปใช้ในรถตู้หรือในเรือก็ได้นะครับ ขนาดค่อนข้างใหญ่จุของได้เยอะนะครับ อ่า ก็คร่าวๆจะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจตู้เย็น ดี ซี ที่ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์และ ยี่สิบสี่ โวลต์ได้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ เค ที เค Supply นะครับ เดี๋ยวลงรายละเอียดเอาไว้ให้ที่หน้าจอนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ สวัสดีครับ